ชายผู้ที่ใจร้ายกับนางเอกเพื่อแก้แค้นความรักแรก
男人为了替白月光出气，故意将女人关进监狱，折磨了3 天3 夜。
จงใจขังผู้หญิงไว้ในคุก ทารุณเธอเป็นเวลา 3 วัน 3 คืน
这3 天，女人受尽了非人的待遇，无论他如何哭喊，男人也不曾命人放她出来。也就在此刻，女人对男人彻底心寒，决定放下这么多年的感情，离开这个狠心伤害她的男人。
ใน3 วันนี้ผู้หญิงต้องทนทุกข์ทรมานอย่างทารุณ ไม่ว่าเธอจะร้องไห้หรือเรียกหาอย่างไร ชายก็ไม่เคยสั่งให้ใครปล่อยเธอออกมา และในขณะนี้ ผู้หญิงรู้สึกหมดหวังกับชายอย่างสิ้นเชิง ตัดสินใจปล่อยวางความรู้สึกที่มีมาหลายปี ออกจากชีวิตชายที่ทำร้ายเธออย่างใจร้าย
于是伤好后的她回到家，答应了父亲的要求，嫁给南城病秧子少帅，但前提条件是断绝父女关系。
ดังนั้นเมื่อเธอหายดีแล้วจึงกลับบ้าน ตอบรับคำขอของพ่อ แต่งงานกับนายพลหนุ่มที่ป่วยในเมืองใต้ แต่เงื่อนไขคือการตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกเพราะตั้งแต่พ่อพาแม่เลี้ยงเข้าบ้าน
只因自父亲接继母进门，渐渐逼死母亲起，他对这个家就已经绝望了。父亲恼羞成怒应下，随后为了讨好继母的女儿，逼着她腾出房间。而这一腾，
ทำให้แม่ของเธอตายอย่างไม่ตั้งใจ เธอจึงหมดหวังกับบ้านหลังนี้แล้ว พ่อโกรธและตอบตกลง จากนั้นเพื่อทำให้ลูกสาวของแม่เลี้ยงพอใจ จึงบังคับให้เธอเคลียร์ห้อง และการเคลียร์นี้กลับทำให้เธอค้นพบว่าลูกสาวของแม่เลี้ยง
竟让他发现继母女儿就是男人心心念念的白月光。
คือความรักแรกที่ชายคิดถึงอยู่เสมอ
这巧合如重锤，
ความบังเอิญนี้เหมือนกับการตีด้วยค้อนหนัก
将他本就破碎的心砸得粉碎。
ทำให้หัวใจที่แตกสลายของเธอแตกละเอียด
然而女人并没有崩溃，转而为自己筹备嫁妆，买最昂贵的婚服，去拍卖会一掷千金拍下独眼珠宝。
อย่างไรก็ตามผู้หญิงไม่ได้ล้มเหลว เธอหันมาจัดเตรียมสินสอดของตัวเอง ซื้อชุดแต่งงานที่แพงที่สุด ไปที่การประมูลและใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยซื้อเครื่องประดับโบราณ
她要风风光光的出嫁，绝不让任何人看轻。
เธอต้องการแต่งงานอย่างมีเกียรติไม่ยอมให้ใครมองเธอได้ค่า
然而这天，男人突然提出要带她去参加宴会，女人本想拒绝，不愿再面对那些与她无关的虚伪与冷漠，但男人却不由分说的强行拉走她。
แต่ในขณะนี้ ชายคนหนึ่งจู่ๆก็เสนอที่จะพาเธอไปงานเลี้ยง ผู้หญิงตั้งใจจะปฏิเสธ ไม่ต้องการเผชิญหน้าอีก กับความเสแสร้งและความเย็นชาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอ แต่ชายคนนั้นกลับลากเธอไปอย่างไม่สนใจ
等到了现场，他才知道这竟是白月光的结婚宴。
เมื่อถึงสถานที่เธอจึงรู้ว่า นี่คือเลี้ยงต้อนรับของสุริยัน
宴会上，
ในงานเลี้ยง
男人对白月光关怀备至，温柔尽显，
ชายคนนี้ดูแลความรักแรกอย่างใส่ใจ ความอ่อนโยนปรากฏชัด
而他像个局外人，默默看着这一切，心如刀绞。
และเธอเหมือนคนที่อยู่นอกเหตุการณ์ มองดูทุกอย่างอย่างเงียบๆ หัวใจเจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด
在2 选1的游戏环节时，他和白月光的照片同时出现，男人更是毫不犹豫选了白月光。
ในช่วงเกมเลือก1ใน 2 รูปของเธอและความรักแรกปรากฏขึ้นพร้อมกัน ชายคนนี้ไม่ลังเลที่จะเลือกความรักแรก
那一刻，他彻底明白自己的可悲，
ในขณะนั้น เธอเข้าใจถึงความน่าสงสารของตัวเองอย่างถ่องแท้ เธอที่หมดหวังเตรียมตัวจะจากไปอย่างเงียบๆไม่คาดคิดว่าจะถูกชายเมาเข้ามารบกวน
心灰意冷的他准备悄然离去，没想到在一个醉汉的纠缠，他奋力挣扎，却在不经意间看到男人抱着白月光离去的身影。
เธอพยายามดิ้นรนอย่างเต็มที่ แต่ในขณะนั้นเธอกลับเห็น ชายคนหนึ่งที่กำลังอุ้มความรักแรกและเดินจากไป
那一刻，悲伤与绝望彻底吞噬了他，
ในขณะนั้นความเศร้าและความสิ้นหวังได้กลืนกินเธออย่างสิ้นเชิง
他愤怒地拿起酒瓶，狠狠地砸向醉汉，仿佛要将所有的委屈与不甘都发泄出来。
เธอด้วยความโกรธหยิบขวดเหล้าแล้วทุ่มไปที่ชายเมาอย่างแรง ราวกับว่าเธอต้องการระบายความอัดอั้นและความไม่พอใจทั้งหมด ให้หลุดออกมา
此刻，他彻底死心，决心离开这无望的爱。
ในขณะนี้เธอหมดหวังอย่างสิ้นเชิง ตัดสินใจที่จะออกจากความรักที่ไม่มีหวังนี้
是南城少帅府吗？
นี่คือบ้านของนายพลหนุ่มในเมืองใต้ใช่ไหม
我是你们少
ฉันคือเจ้าสาวของนายพลหนุ่มของพวกคุณ เจ้าสาว
新娘，能不能让你们少帅
สามารถให้ท่านนายพลหนุ่ม
提前来娶我？
มารับฉันก่อนหน้านี้ได้ไหม
好，
ดี
7天之后
อีก7 วัน
我就来取你。
ฉันจะมารับเธอ
谁让你进来？
ใครให้เธอเข้ามาที่นี่
出去！
ออกไป
别生气了，你最近不是喜欢买东西吗？
อย่าโกรธเลย เธอไม่ชอบ ซื้อของใช่ไหม
我可以带你去拍卖会，
ฉันสามารถพาเธอไปการประมูลได้ เธอชอบอะไรซื้อได้ตามสบาย
你喜欢什么随便买，可以吧？
ได้ไหม
不需要。
ไม่จำเป็น
这是妈妈最喜欢的那条珍珠项链。
นี่คือสิ่งที่แม่ชอบที่สุด สร้อยคอไข่มุกเส้นนั้น พ่อ พ่อ ฉันขอร้องคุณ อย่าเผาสิ่งของของแม่ คุณทำอะไร ของของ 3คนจะไม่เผาแล้ว
死人的东西不烧了，留着夺会。
เก็บไว้จะโชคร้าย
这是妈妈留在这世上唯一的遗物，
นี่คือสิ่งที่แม่ทิ้งไว้ในโลกนี้ เป็นสมบัติชิ้นเดียว
我一定要拿到。
ฉันต้องได้มันมา โอเคฉันไป
好，我去。
ขอบคุณคุณหลิวหมายเลข6การประมูลอย่างใจดี ขอเชิญพิธีกรของเรานำเสนอสินค้าที่ประมูล เข็มขัดหยกจากราชวงศ์ก่อน พี่สาว ฉันกับพี่หยานชิงพูดว่าอยากขอโทษคุณในงานเลี้ยง ไม่คิดว่าพี่หยานชิงจะพาคุณมาจริงๆ พี่หยานชิงคุณดีต่อฉันจริงๆ ที่แท้คือหลิน ฉันก็แค่เครื่องมือที่ทำให้เธอมีความสุข ต่อไป สินค้าชิ้นนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามาก สร้อยคอไข่มุก 1,000 ดอลลาร์ ชอบสร้อยคอเส้นนี้มาก เรามาเร็ว วิ่งช้าๆ ชอบมาก งั้นฉันซื้อ 2,000 หยวน พี่สาว ฉันก็ชอบสร้อยคอนี้มาก ผู้เสนอราคาสูงสุดได้ไป คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม 3,000 หยวน 5,000 8,000 หยวน 10,000 หยวน ไม่ได้ เงินทั้งหมดของฉันรวมกัน มีแค่ 9,000 กว่าหยวน 10,000 ครั้งหนึ่ง คุณซูยังจะเพิ่มราคาอีกไหม ต้องการ ชินหยานชิงยืมเงินให้ฉัน นั่นคือของที่ระลึกจากแม่ของฉัน ฉันต้องการมัน ถือว่าฉันขอเธอ พี่ชายหยานชิง ฉันก็ชอบสร้อยคอนี้มาก นี่เป็นครั้งแรกของฉัน ที่ชอบของสิ่งหนึ่งขนาดนี้ ขอร้องอย่าช่วยพี่สาว ได้ไหม ชินหยานชิงไม่เอา ให้กับเหรินจูเฉียนเถอะ10,000 หยวน3 ครั้ง 10,000 หยวน ขายได้ สวยจริงๆพี่ชายหยานชิง คุณดีต่อฉันมาก เราหยานชิงฉันรู้สึกหนาวนิดหน่อย คุณช่วยได้ไหม ช่วยไปเอาผ้าห่มให้ฉันหน่อยได้ไหม ดี ขายสร้อยคอให้ฉัน เงื่อนไขอะไร คุณพูดมาได้เลย จริงๆแล้วเงื่อนไขอะไรก็ได้ ฉันให้คุณคุกเข่าลง ขอร้องฉันก็ได้ เราคุณจดจำไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความมีเกียรติ ขอเธอ ขายของที่ระลึกของแม่ให้ฉัน อะไรนะฉันไม่ได้ยิน ขอเธอ ขายสร้อยคอของแม่ให้ฉัน สุเหยา สุหวาน เธอดูสิ สร้อยคอของแม่เธอ สวมใส่บนตัวน้องน่ารัก มันสวยมากใช่ไหม ของของแม่เธอ ก็เหมาะที่จะให้กับน้องน่ารักใส่ เธอเมื่อกี้ ใช้มือไหน ใส่สร้อยคอนั้น อันนี้เหรอ เกิดอะไรขึ้น ทุกคนขอโทษด้วย แม่ฉันจากไปเร็ว ไม่มีใครสอน เลยมีความแค้น ฉันมักจะตอบโต้ทันที ซูเหยา ใช่ไหม เพราะสร้อยคอเส้นนี้ เธอกล้าหรอ แล้วไง ทำไมเธอไม่ดูเธอ เธอทำอะไรกับสร้อยคอของแม่ฉัน ทำอะไร ถึงแม้ว่าเธอจะให้น้องน่ารัก เธอก็ไม่สามารถทำร้ายเธอได้แม้แต่น้อย ตกลง ยังไงตอนนี้ฉันทำทุกอย่างแล้ว เธอจะทำอย่างไรต่อ ปกป้องเธอ คนมา พาเธอไป คุมขัง3 วัน สั่งสอนให้ดี ซื่อหยานชิง ฉันเสียใจแล้ว เสียใจที่รักคุณแล้ว ซื่อเหยียนชิง ฉันเสียใจแล้ว เสียใจที่ทำร้ายคน งั้นก็อยู่ในนั้นให้ดี ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเถอะ เสียใจที่รักคุณแล้ว สู้เรา อย่าโทษเรา ใครให้คุณไปทำให้เขาโกรธ สื่อหุ้ยชางพูดได้แล้ว ให้คุณจดจำให้ดี โดอิน6ภาพยนตร์ ให้ฉันจัดการเธอ ตีเข้าไป ตีเข้าไป โดอิน6ปี อย่ามาทำเป็น นี่มันถึงไหนแล้ว งานที่เราได้รับ กินให้ฉันกิน กิน จำไว้ อย่าไปยุ่งกับคุณหนูอีก ของแล้ว คุณยังไม่ดีเท่าคุณหนูเลย ซือเหยียน คุณกล้าทำกับฉันขนาดนี้ ฉันจะไม่ชอบคุณอีกแล้ว ไม่อีกแล้ว จะไม่แล้ว
行了，
ตื่นแล้ว
这回长记性了。
คราวนี้จดจำได้แล้วใช่ไหม ไม่ต้องให้สื่อหุ้ยชางเป็นห่วง สู้เรา
不就是关了你3天吗？
คุณทำอะไรอีกแล้ว ซือหุ้ยชาง มือของคุณหนู เริ่มเจ็บอีกแล้ว คุณไปดูเถอะ
你给我好好反省，
คุณต้องคิดทบทวนให้ดี ห้ามก่อเรื่องอีก
不许再闹事儿了啊！
สู้เรา คุณชอบซือเหยียนชิงขนาดนี้เลยเหรอ
你这么喜欢燕青哥，
ถูกเขาส่งไปที่หน่วยรักษาความปลอดภัยด้วยมือของคุณเอง
亲手为他送进警备司沉了3天，一定痛苦难受吧？
ผ่านไป 3 วัน คงเจ็บปวดจนอยากตายใช่ไหม
你到底想说什么？
คุณอยากจะพูดอะไรแน่ ไม่มีอะไร
没什么，我就想讲个故事。
ฉันแค่เล่าเรื่องหนึ่ง คุณรู้ไหมว่ามีแค่ฉัน
你知道燕青哥只爱我，但你一定不知道燕青哥
แต่คุณคงไม่รู้ ซื่อ ว่าฉันสำคัญแค่ไหน
有多爱我吧？
คุณมีรูปของฉันได้ยังไง
你怎么有我的照片？当然是燕青哥给的呀。
แน่นอนว่าเป็นของ ตอนนั้นแม่ฉันแต่งงานเข้าบ้านสู่
当时我妈嫁进苏家，
เธอบอกฉัน
告诉我
ว่าคุณหนูสู่
说苏家大小姐总针对她，
มักจะกลั่นแกล้งเธอ แล้วฉันก็เลยบอกว่าพูดว่า
然后我就给燕青说了，
คุณเดาได้ไหมว่าพูดว่าอะไร
你猜燕青哥说什么？
เขาพูดว่า
说
สู้เราให้ฉันดูแล
苏饶就交给我来管教。
ซื่อว่าไม่ผิดหวังที่เป็นชายที่ดีที่สุดในเมืองเหนือ
燕青哥不愧是北城最优秀的男人，轻而易举就把你骗上了。
ชายที่ยอดเยี่ยมที่สุด ง่ายดาย ก็หลอกคุณได้ ตื่นเถอะสู้เรา
醒醒吧，苏饶！
ซื่อว่ามององค์คุณเป็น
燕青哥把你当，就是为了拍你的照片，
ก็เพื่อที่จะ ถ่ายรูปคุณ ให้ฉันได้ดี
让我好拿捏你。
ควบคุมคุณ เมื่อได้ตัดสัมพันธ์แล้ว คุณกลับมาทำไม
什么？
ฉันแค่ถามคุณคำถามเดียว
我只问你一个问题，
ตอนแรก
当初是你把我送给实验
คือคุณที่ส่งฉันให้ ซื่อว่า หรือว่าเขาเป็นฝ่ายต้องการฉัน
是他主动要的。
คุณถามคำถามนี้ทำไม บอกฉันหน่อย ใช่เขาคือเขา
是他，
เขาแลกมันด้วยเรือสินค้า
他用一条商船换的。
ยังไงฉันก็มองเธออยู่ดี
看着你也不顺眼，
ไม่ถูกตา พอดี ได้ทั้งสองอย่าง
信没？
แน่นอนว่าทั้งหมดเพื่อหลินรั่วเฉียน
是你
ฉัน
圈套。
ซื่อหยางชิง
神奇，
เธอนี่แหละสุดยอดจริงๆ สุดยอด
好样！
หยางชิงกล้าทำให้ซูเราเสียใจ ให้ซื่อหยางชิงสูญเสียความรักตลอดไป ซูเรา เธอจะใจร้ายกับฉันขนาดนี้เหรอทำไม เธอไม่ยินดี ฉันยินดี อีก ซูเรา